มันอยู่ไหนบอกกูด้วยนะ
มันลงชั้นล่างแล้ว
เอ้ยระวังมันเดินลงนี้ กูกลัวหักลงไปที่ป่ายเลย
เฮาพูดภาษาอีสานเด้
วน
เอ้ย
ถ้าเราเป็นแฟนกัน วันก็วันกว่านี้ ซึ้งก็ซึ้งกว่านี้
และตอนนี้นะคะเราก็ได้รวมทีมเพื่อนๆนะคะ หาผู้เป็นเล่นซ่อนแอบ เปลี่ยนสถานที่เป็นที่บ้านของเราเองแม่
เราไม่เคยเล่นกันตรงนี้เลย
ใช่เราไม่เคยเล่นบ้านใหม่เลย
คือเราเล่นทั้งหมู่บ้านเลยนะตอนเนี้ย
โอ้โห ถึงหน่อยถึงหน่อยอ่ะเล่นยังไงก็ได้ห้ามออกจากเขตรั้วบ้านไปเกาะซ้ายเกาะซ้ายอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะหนูก็เป็นตาแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะ นับกันเลย วิมีคนใหม่มาก จับเวลา1 2 3 4 5 6อะไรนะ มีคนเนียนนะเนี่ย มีคนแอบเนียนนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูรอบๆก่อนนะคะทุกคน ปวดขี้จังเลยอ่ะพี่เมย์เดี๋ยวขอขี้ก่อน อันนี้ไซต์ก่อสร้างเราก็สามารถแอบได้นะคะ ใช่ใช่ไหม มันขึ้นไปยังไงอะ
ก็บันไดลิงนี่
นี่เหรอ
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่เกาะจับไว้ให้
มันก็ สู้ชีวิตเกินไม่เอาอะ ถ้ามันแอบให้มันแอบเลยช่วงเนี้ย น่ากลัวว่ะ ไม่มีคนแอบข้างนอกเลยเหรอ แอบอยู่ใต้นี้หรือเปล่า ไม่มีไม่มี จะไม่มีอาจจะมี หาที่แอบได้ เนียนหลายเนียนหลาย ผู้ชายคนนี้ เขาทำอะไรอยู่ที่เมื่อ <laughs> มีสองคน เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
มีที่แอบจริง อ๋อปุ่มนั้น แล้วมันกดทำ
โป้งหนึ่งโป้งสอง
ใครหนึ่งใครสอง
เจมพันหนึ่ง
ถ้าเราเป็นแฟนกัน วันก็วันกว่านี้ ซึ้งก็ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ฉันรับรอง
บอลสอง แล้วเห็นเจมพัดก่อนอะ
ผู้ชายมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs>
มันไม่มีที่แอบเลย
ไงคิดว่าตัวเองผอมเหรออ๋อไม่มีใครเหรอ
วาย
ไม่ ดูข้างนอกก่อนเพิ่งหานี่แหละ
เพิ่งหา
เพิ่งหาย
ดูได้
กระดิ่งยังไม่นี่
หาอะไรอะหาจานเหรอ
คือ
กูก็หา กูไม่เข้าใจว่ามันกดทำไมไอ้เหี้ย
เพราะอะไรถึงเลือกหาข้างนอกก่อนวะ
โป้งสาม ไม่รู้
เดี๋ยวอย่าลืมดิมันเล่นกันน้อยนะวันเนี้ย
หนูโป้งเท่าไหร่อ่ะ
สาม
โอ้โหมีจะมาแอบห้องนี้ มีจะแอบอย่างนี้
มาแล้ว
ไม่มีใครเลยเว้ย มีใครไปไหนไม่น่ามี เฮ้ยตกใจอะมันเปิดได้ไง เฮ้ย มันจะพังวะเนี่ย
ใช่มันจะพัง เมมันจะพัง
คิดว่าเขาตัวเล็กมาก
มึงหากูเจอกูปวดไข่มากปวดไข่มากปวดไข่มากพอแล้ว
เฮ้ยตอนแรกกูก็จะเดินมา อันนี้โป้งสี่
เจ็บขา
เนี่ยถ้าทิวมาทิวอาจจะแอบตรงนี้ใช่ป่ะ
กระล่อนซีน
เออใช่ซีนเจ้าชู้ เนี่ยแฟนมันยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันเจ้าชู้
จะสองคน
แล้วมันไม่ห้ามมัน
เฮ้ยหนูห้ามแล้วหนูบอกว่าอยาซีนซีนบอกเฮ้ยไม่เป็นไรน้องไม่รู้หรอก ไอซีนกับไอซี
ตัวดีของตัวเนี้ย
ไม่ชอบมุดอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาไม่มีตังค์ไปหาแฟน
อ้าวเหรอ
ทำทุกอย่างเพื่อแฟน
คนไหนอีกอะ ไม่หมายถึงว่าคนไหนก็คือระหว่างซีนกับซีอะคนไหน หรือว่ามันปลอมตัวเป็นไม้แขวนผ้าไม่ว่ามันต้องมีคนแอบอยู่ตรงนี้บ้างแหละ
ก็ไปดูสิ
แต่เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวเราต้องดูตามซอกตามซอย โอ้ยพี่โครงเคงเหลือเกินซื้อให้ใหม่ดีไหมเนี่ย อุ้ย พี่ต้องหลอกให้ทุกคนมาปีนนะ ถ้าหนูยอมปีนตั้งแต่ทีแรก ได้เลยอะ มึงเกือบสุดท้ายอะไอซีนคือคนสุดท้าย
เออนั่นอีกแล้ว
เออให้มันเถอะมันไม่มีตังค์ไปหาน้อง
ยังไม่เจอซีน
มันจะได้มีตังค์ไปหาแฟนมัน หันไปเลย
แม่งอุตส่าห์สู้ชีวิตแล้วนะ
นี่นะคะ นี่นะคะหาแอบ เกลียดจัง
ฮะ
อันนี้มุกปะเนี่ย ไม่หรอก
มึงเป็นหมีจริงปะ
นี่ผมเดินมาเดินไปหาม่านอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้ผมก็เป็นนะครับใช่
1 ถึง 50
1 ถึง 50เริ่ม เอา50แพ้วแพ้วแพ้ว เราจะมาคิวนะครับวันนี้ทุกคน ซีมันจะต้องไม่ได้รอบสอง เพื่อนอานัทผมจะต้องมีกิน ไม่ใช่ซีมันคิดว่าผมไม่รู้แล้วมันขึ้นไปแอบข้างบนอีกเหรอ ค่อยหาข้างนอกเลยเหรอหาข้างใน ซิกแซกไม่เอา ก้มลงกูเห็นเท้ามึงอะ
ถามคำใครจะทำหมอนอย่างนี้
ใครมามองก่อน
ห้องนี้แม่งเย็นพอดีอะ
Where are you อุ้ย แน่ ทำไมถึงปิด นั่นไงกูว่าแล้วทำไมถึงปิด เมตรปองสอง ทางบ้านให้อภัยแล้วกลับมาเนาะ
กูจะตายแล้วมึงมันร้อนมาก
ก็น่าจะปล่อยไว้ ขอวิ่งหาทั่วบ้านทีนึง
ไป
เฮ้ยกูได้ยินเสียงครับ
มันอยู่ไหนบอกกูด้วยนะ
มันลงชั้นล่าง
เอ้ยเป็นอะไรนี้ กูกลัวหักลงไปที่ป่ายเลย
ข้าวโป้งสาม ไอ้ข้าวโป้งสามกลัวหักเหรอ
โอ้โห
พูดเสียงดัง
โป้งสาม
แจ๋ เออ
นี่แม่งชวนกูคุยไง ตรงเมื่อกี้
แล้วกูหูดีด้วย
กูเพิ่งให้กล้องเองแล้วเข้า
กูเสี่ยงตายมากเลยนะแต่กูโดนสาม
กูว่าเสียงอะไรวะ
ไม่น่าคุยกันเลย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เสื้อเทาๆอ่ะ คุณสี่ลายอยู่ คุณโป้งสี่ครับออกมาครับออกมาผมจะดูว่าข้างในมีคนหรือเปล่า
จริงเหรอ
เออ
โอ้ยกูคนเดียวก็เต็มเลย
ออกมาคุณออกมา โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยโหแม่งเอ้ยกะจะสองรอบติดซะหน่อย
นอกบ้านไม่มีแน่ ไปไหนวะ คุณบอลคุณโป้งหกใช่เหรอวะผมก้มมาทำไมผมมองไม่เห็นวะ อยู่ในนี้ตั้งแต่พี่โป้งมีเลยเหรอ
อยู่แต่ตัวนั้นแหละที่แอบไม่เจอ
เออแล้วไม่เจอไอ้บอลได้ไงวะ
ขามันใส่ยาวไปทางนู้นนะผมไม่ได้ก้มดูไง
หรือมัน
สีมันอยู่ในถังนี่จริงด้วย นี่พูดตายที่แล้วอ่ะ
โคตรเมื่อยอ่ะ ขอวิ่งหาทั่วบ้านทีนึง
ไป
ไม่ได้ถ่ายกูก็ตกใจหมดเลยเนี่ย โอ้ยผมนั่งขดอย่างเงี้ย
ต้องคนไงเอาไว้จำลองใหม่
อยู่ก็นั่งแบบ
มึงจำไม่ได้หรอ
แหวกแล้ว
ไอ้เจ
ตัวเล็กที่สุด
ลอรี่อะไรสักอย่าง
ไม่โคตรปวด
ที่เขาให้กูเข้าไปในถังแล้วก็
ผมเป็นคนหานะครับ เออ ดูไป ทำไมเขาแตะง่ายจังวะ
เฮาพูดภาษาอีสานเด้
คน
เอ้ย มีนอนเลยบอกเลยว่านอนอ่ะดูดิ แล้วก็เดี๋ยวจะเรา
เอ้ยตอนนี้เราแอบโง่กันปะดูดิติมันจะเจอเราปะวะ แอบโง่แอบโง่แอบโง่
7 8 9 50โอเค
โกง
ใครเขารู้อ่ะ
<laughs>
หาแล้วเด้อแกงนอกก่อนดีกว่า ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
คือไม่เอาแล้วโยนเกมแล้วอะ
ไอ้ตีปองหนึ่งมึงทำอะไรสิ
ตีโยนเกม
ตีแม่งโยนเกมอ่ะ
ตีโยนเกม
เฮ้ยตรงนี้จะรอดเดี๋ยวจะมีดวงกับตรงนี้อีก
หลุมนี้ทุกหลุมนี้สองรอบแล้วเขาอะ
รู้สึกว่าแม่งยังมีดวงอยู่ ไอแม่งไอร้อนแม่งตีขึ้นมาอย่างนี้แหละ คุยถ่ายกูหกตัว ที่เนี้ยนอกบ้านอ่ะไม่มีแล้วแต่ในบ้านแล้ว ก็เหมือนแต่ที่ตัวยังมีหวัง
สวัสดี บายบาย
ไอบอลป้องสาม
แอบทุกที่
พอมึงคิดว่าเป็นนกฮูกเหรอ
นกฮูก
อยู่ในทางเอาไฟปิดแมวไม่เห็น
เข้าไปได้เนาะ
โอ้ย หมดละ
มันหมดอะไรตายอยากกันแล้วเหรอพี่ แม่งหมดอะไรตาย
แอบอะไรวะ
เนี่ยกูเดินแค่รอบบ้านกูยังไม่จะทำอะไรเลยนะ เนี่ย
วิ่งมาเหรออ่ะ เอาแอบโง่เลยแล้วแม่แกอยู่
แม่ก็บอกว่าเออกูไม่ไหวแล้วกูไม่รู้หาที่แอบที่ไหนกูแอบ
ไอ้เมย์ปองห้าอันเนี้ย
กูเปิด
ไอ้เมย์ปองห้า
นอน
ไอ้ข้าว
เลยข้าว
ไอ้ข้าวว่ากว่ากูบอกเลย
เปิดตัวเอา ไม่เจมไม่หาตรงนั้นเพราะว่าเจมมองจากข้างนอกไม่เห็นไง
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นซ่อนแอบที่บ้านแบบของพวกเราเป็นไงเป็นไงแม่อะใครได้บ้างหนึ่งเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สามไม่ใช่มึงค่ะไอ
นี่ตรงนี้หมดเลยก็แค่นั้นแหละก็
ไหนเล่าสิ ไงตอนแรกเราแอบไหน
แต่หนูแค้นตาที่
ดึงทรงหน่อย
ไอซีได้มากเลย ไอที่เจมพัดเป็นอะ
เต่าคอสเพลย์เป็นเต่าเว้ย
อุตส่าห์แบบ ไปดูก็
ไปดูเองอ่ะ
โคตรโง่เลยจริง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมทำไม
กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแม่
แป๊บนึงกูขับสกูตเตอร์ตามแล้ว